อ่ะ15แล้วกัน15นะ
20แล้วครับ
ฉันตอบมันเป็นชั่วโมง20 20อยู่นั่นแหละ
20ครับ
15ได้ดีแล้ว17ก็ได้เอา19อ่ะให้ป่ะ
ต่อกันบาท2 บาท แล้วติดเครื่องทิ้งไว้เป็นชั่วโมงน้ำมันมันหมดไปกี่ร้อยแล้วครับคุณพี่ ประหยัดพลังงานประหยัดเงินช่วยชาติ
15แล้วกัน15ได้ดีแล้ว
20แล้วครับ
ฉันตอบมันเป็นชั่วโมง20 20อยู่นั่นแหละ
ต่อกันบาท2 บาท น้ำมันมันหมดไปกี่ร้อยแล้วครับคุณพี่ ประหยัดพลังงานประหยัดเงินช่วยชาติ
นี่ กินให้หมดดิข้าวมันแพง ยุคนี้ต้องประหยัดหน่อย
แล้วที่พี่เปิดไฟทิ้งไว้เนี่ยมันประหยัดตรงไหน ประหยัดพลังงาน ประหยัดเงิน ช่วยชาติ
กินให้หมดดิข้าวมันแพง ยุคนี้ต้องประหยัดหน่อย
แล้วพี่เปิดไฟทิ้งไว้มันประหยัดตรงไหนอะ
ใครเปิดอะ
ก็พี่แหละ ประหยัดพลังงานประหยัดเงินช่วยชาติ